องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้กล่าว ของที่ไม่อิ่ม ไม่รู้จักอิ่มไว้16อย่าง16ประการ ประการแรก ก็คือมหาสมุทร ไม่อิ่มด้วยน้ำ ทะเล ไม่รู้จักอิ่มน้ำไม่รู้ว่าแม่น้ำมาจาก สายไหนไม่รู้ว่าแม่น้ำมาจากสารทิศใด ไหลลงสู่ทะเลไม่รู้จักเต็มสักที อันนี้คือความไม่รู้จักอิ่มของมหาสมุทรประการแรก ประการที่สอง ไฟไม่อิ่มด้วยเชื้อ ไฟเรา เอาเชื้อเพลิงเติมเข้าเอาไฟเอาฟืน จนหมดป่า ก็ไม่รู้จัก อิ่มสักทีไหม้อยู่นั่นแหละ จนกระทั่งไม่มีอะไรจะไหม้จะเผา ประการที่สาม พระราชาไม่อิ่มด้วยราชสมบัติ พระเจ้าแผ่นดิน พอได้ขึ้นครองราชย์แล้วก็อยากได้เพิ่มเพิ่มไปอีก จนมีสมัยก่อน ได้มี การกรีธาทัพไปยึดเมืองนั้นเมืองนี้ เพราะไม่รู้จักอิ่มในราชสมบัติ ประการต่อมา คนพาลไม่อิ่มด้วยบาป คนพาลไม่รู้จักอิ่มด้วยบาปนั่นก็หมายความว่าคนพาลเนี่ย ทำบาปแล้วทำอีกทำอีกทำ จนเคยชินก็ไม่รู้จักอิ่มไม่รู้จักพอ บางครั้งบางทีอาจจะบอกว่า เป็น ถ้าไม่ทำบาปมันอยู่ไม่ได้สำหรับคนบาป ประการที่ห้า อันนี้ ต้องขออภัยโยมนะ ว่าตามท่าน ท่านบอกว่าผู้หญิงไม่อิ่มด้วยของสามอย่าง โยมผู้หญิงนี่ไม่อิ่มด้วยของสามอย่างก็หนึ่ง เมถุน ไม่ต้องขยายเนาะสองเครื่องประดับ มีแล้วก็อยากจะมีอีกสร้อยทอง เส้นใหญ่ๆโตๆก็อยากจะได้ยิ่งยิ่งขึ้นไป เครื่องประดับประดามาตกมาแต่ง ประการที่สามการคลอดบุตร อันนี้สำหรับโยมผู้หญิงท่านบอกว่าไม่อิ่มด้วยสามประการ ประการต่อมาประการที่หกพราหมณ์ไม่อิ่มด้วยมนต์ พวกพราหมณ์ เมื่อมีมนต์แล้วก็อยากได้ มนต์ นั้นมนต์นี้เสาะแสวงหา หาครูบาอาจารย์เรียน ไม่รู้จักจบจักสิ้น ประการต่อมาประการที่7ผู้ได้ฌานไม่อิ่มด้วยวิหารสมาบัติ ก็คือไม่อิ่มด้วยการเข้าฌานเข้าสมาธิ ก็เหมือนกับญาติโยมสาธุชนหลายๆคนหลายๆท่าน ที่นั่งสมาธิแล้ว เกิดได้สมาธิ ก็อยากจะ นั่งสมาธินั้น เพราะ ความสุขในสมาธินั้น หาเครื่องเปรียบไม่ได้ท่านว่าอย่างนั้น ประการต่อมา พระเสขบุคคล ไม่อิ่มด้วยการปลดเปลื้องในการให้ทาน คำว่าพระเสขบุคคลก็คือ อย่างพวกเรานี่แหละ ญาติโยมสาธุชน หลายคนให้ทาน ตั้งแต่จำความได้ จนกระทั่งผมเป็นดอกเราก็ยังให้ทานอยู่ บ่หูจักอิ่มจักเถื่อเนาะแม่ใหญ่เนาะ แต่ละมื้อแต่ละเว้น ครูบาเพิ่นไปใส่บาตรลังขู่ลังค้นตื่นมาแต่เช้า ซองงอนทางย่ามใดนอครูบาเพิ่นสิเข้าบิณฑบาต นี่คือไม่อิ่มด้วยการให้ทาน ประการต่อมาประการที่9ผู้มักน้อย ไม่อิ่มด้วยธุดงคุณ คำว่าผู้มักน้อยนั่นก็คือครูบาอาจารย์ผู้ที่ได้สละ บ้านสละเรือน ออกมาบำเพ็ญพจน์บำเพ็ญเพียร ท่านเหล่านั้นก็จะ ใฝ่ในธุดงค์ ประการที่10ผู้เริ่มความเพียร ไม่อิ่มในการปรารภความเพียร อย่างเช่นญาติโยมวันนี้แหละ ถือว่าเป็นผู้มีความเพียร ถ้าบ่มีความเพียรมาบ่ฮอดมันกลางดอก นะ นอนเบิ่งโทรทัศน์อยู่เฮือนบุญสบายกว่าเพิ่นว่า แต่เพราะญาติโยมมีความเพียร ไม่อิ่มด้วยการประกอบความเพียร คำว่าความเพียรในที่นี้ก็คือการทำอย่างญาติโยมนี่แหละมาสวดมนต์มานั่งสมาธิ มาเจริญจิตภาวนา ทำอยู่เป็นประจำอยู่เนืองนิดก็ไม่รู้จักอิ่มไม่รู้จักพอ เห็นแล้วก็อยากจะทำอีกมีโอกาสก็อยากจะทำเรื่อยๆอันนี้คือ ผู้ไม่อิ่มด้วยความเพียร ประการต่อมาประการที่13ผู้แสดงธรรม ไม่อิ่มด้วยการสนทนาธรรม นั่นก็หมายความว่านักเทศน์ท่านย่อมสอดแสวงหาความรู้ ได้สนทนาธรรมะอยู่เป็นประจำเนืองนิดกับครูบาอาจารย์กับตำรับตำรา สอดแสวงหาอยู่เรื่อย ประการต่อมาประการที่12ผู้กล้าไม่อิ่มด้วยบริษัท คำว่าผู้กล้าไม่อิ่มด้วยบริษัทนั้นก็หมายความว่า เป็นบุคคลที่ฝักใฝ่หา บริวาร อยู่สม่ำเสมอ เพราะ คนเรานั้น ไม่ว่าจะอยู่ด้วยสถานะใดก็แล้วแต่จะอยู่คนเดียวไม่ได้ แต่ก็มีคนบางประเภท ที่ชอบตัวคนเดียว ไม่ชอบอยู่ ร่วมกับคนอื่น เพราะอะไร เพราะกลัวคนอื่นเขาจะมาแย่ง ไม่ว่าจะมาแย่งลาภสักการะ ไม่ว่าจะมาแย่งหน้าที่การงาน ไม่ว่าจะมาแย่งอะไรหลายๆอย่างนั่นแหละ ก็ง่ายๆกับย่านโมได้นาน้ำ ขันมีโมหลาย ประการต่อมา ผู้มีศรัทธา ไม่อิ่ม ในการบำรุงพระสงฆ์ คือญาติโยมนี่แหละ ถวายจังหันจังเพ่นแต่ละมื้อแต่ละมื้อก็บ่อิ่ม ท่านผู้พัน พันโทพรหมมาท่านก็ไม่อิ่มในการ อุปถัมภ์อุปถาก พระสงฆ์องค์เจ้าอุปถัมภ์อุปถาก ท่านอาจารย์พระอธิการบัวกัน มาสร้าง ซุ้มประตู ก็ยังเอาพระมาถวาย นอกจากนั้นแล้วท่านก็ยังเชิญชวนชักชวนญาติโยม ให้มาร่วมในการ ถวายซุ้มประตูในวันที่ 26 มาเด้อไม่ออกมาเอาบุญบุญยังบ่ทันแล้วเด้ ยังบ่ทันได้เป็นของสงฆ์อยู่ ยังเป็นของส่วนบุคคล เพราะฉะนั้นวันที่ 26 นี้ท่านก็ เชิญชวนพวกเรานี่แหละท่านบอกว่าผู้ ที่มีศรัทธาก็ไม่อิ่มในการอุปถัมภ์อุปถากพระสงฆ์ เราจะเห็นได้ว่าญาติโยมหลายๆคนหลายๆท่าน ให้การอุปถัมภ์อุปถากพระ ที่เป็นพระลูกพระหลานพระชาวบ้านนั่นแหละ ถึงแม้ว่าพระเหล่านั้นจะไม่ เกี่ยวข้องโดยสายเลือดกับเราก็ตามแต่เมื่อ ท่านได้สละบ้านเรือน ออกมาบวชแล้วก็ได้ให้การสนับสนุน บางคน เป็นแม่ออกค่ำเบิดเฮือน เบิดเฮือนจนกระทั่ง หลวงพ่อเพิ่นล้มหายตายจากไปก็ยังผู้อื่นมากก็ยังเป็นแม่ออกค่ำต่อ นี่แหละท่านจึงบอกว่าผู้มีศรัทธาไม่อิ่ม ในการอุปถากพระสงฆ์ ประการที่14ทายกไม่อิ่มด้วยการบริจาค ญาติโยม ทายกทายิกาที่มาร่วมในงานสมโภชวันนี้ ไม่อิ่ม ทำบุญอย่างไรบริจาค มากน้อยบ้างก็ไม่อิ่มในการบริจาค ดังเช่นที่อาตมาภาพได้กล่าวในเบื้องต้นนั่นแหละว่าเราทำการบริจาคมาตั้งแต่ จำความได้จนกระทั่งอายุ ย่างเข้าวัยไม้ใกล้ฝั่งแล้วเราก็ยังทำ อันนี้คือไม่อิ่มด้วยการบริจาค ประการที่15บัณฑิตไม่อิ่มด้วยการฟังธรรม ญาติโยมสาธุชนที่มาร่วมงานสมโภชไปที่ไหนที่ไหน ก็ได้ไปฟังธรรม เพื่อให้เกิด ความรู้เพื่อให้เกิดปัญญานั่นแหละ ท่านจึงได้กล่าวว่าสุดสูสังละพเตปัญญัง การฟังด้วยดีย่อมเกิดปัญญา ไปฟังเทศน์ฟังธรรมของครูบาอาจารย์แต่ละรูปแต่ละองค์ บางครั้งบางทีอาจจะฟังเรื่องเดียวกันแต่แง่คิดความคิดของ ผู้แสดงแต่ละบุคคลนั้น ย่อมจะแตกต่างกันออกไปเราก็จะได้หลายแง่หลายมุมหลายความคิด แล้วก็ประการสุดท้าย บริษัทสี่ไม่อิ่มในการเฝ้าพระพุทธเจ้า บริษัทสี่ก็คือพวกเรานี่แหละภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา ไม่อิ่มในการเฝ้าพระพุทธเจ้า ในเมื่อครั้งที่พระองค์ ทรงพระชนชีพอยู่ ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาก็ไปเฝ้าพระพุทธเจ้าทุกวัน ญาติโยมว่างจากภารกิจการงานว่างจาก หน้าที่ทางครอบครัวแล้วก็มีของหอมดอกไม้ เครื่องลูบไล้เครื่อง น้ำปานะ ไปถวายพระสงฆ์แล้วก็ไปเฝ้าพระพุทธเจ้า พระภิกษุสามเณรก็เหมือนกัน ก็ไปเฝ้าพระองค์ไปฟังเทศน์ฟังธรรมของพระองค์อยู่เป็นประจำ เมื่อพระองค์เสด็จดับขันธปรินิพพานเข้าไปแล้ว พวกเราก็ยังมาเฝ้าพระองค์ มาเฝ้าพระองค์โดย ได้สร้างรูปเปรียบรูปแทนพระองค์ก็คือพระพุทธรูปขึ้นมา พวกเราก็มาเฝ้าพระพุทธเจ้าเป็นประจำอยู่เนืองนิด ครูบาอาจารย์ ที่เป็นพระภิกษุอยู่ในวัดท่านก็มาเฝ้าพระพุทธเจ้าทั้ง ตอนเช้าทั้งตอนเย็น บางวัดบางแห่ง ตอนกลางวันก็ไปเฝ้า คำว่าไปเฝ้าในที่นี้ก็คือไประลึกถึงคุณของพระองค์นั่นแหละ ไปสวดมนต์ไปไหว้พระนั่นแหละคือการไปเฝ้าพระพุทธเจ้า หรือบาง คนบางท่าน ก็อาจจะไปศึกษาธรรมะเปิดคัมภีร์พระไตรปิฎกอ่าน อันนั้นก็ถือว่าไปเฝ้าพระพุทธเจ้า เพราะก่อนที่จะ เสด็จดับขันธปรินิพพานนั้น หลวงพ่ออานนท์ ท่านได้ถาม องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าเมื่อพระองค์เสด็จดับขันธปรินิพพานไปแล้ว พุทธบริษัทอยากจะเห็นพระองค์จะทำอย่างไร แต่ก่อนเข้ามาวัด ยังเห็นพระองค์มีพระชนชีพอยู่ก็ได้อุ่นใจ แต่เมื่อพระองค์เสด็จดับขันธปรินิพพานไปแล้วจะทำอย่างไร พระองค์ก็บอกว่าอานนท์ ธรรมและวินัยใดที่เราบัญญัติไว้แก่พวกเธอแล้ว ธรรมและวินัยนั้นแหละจะเป็นครูจะเป็นศาสดาของพวกเธอต่อไป นั่นก็หมายความว่าพวกเราศึกษาพระธรรมคำสั่งสอนของพระองค์นั้นก็คือเท่ากับพวกเราได้ไปเฝ้าพระองค์ อันนี้ละญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ของ 16 สิ่ง 16 ประการที่ไม่อิ่ม อาตมาได้พินิจพิจารณาดูแล้ว ทั้ง 16 ประการนั้นเกี่ยวกับญาติโยมหลายประการ นะหลายประการ อย่างเช่นวันนี้ พวกเราไม่อิ่มบุญ เราจึงมาบำเพ็ญบุญ เราไม่อิ่มด้วยการบริจาค เราก็ได้ร่วมในการบริจาค ถึงแม้ว่าซุ้มประตูจะมีเจ้าภาพ แต่เจ้าภาพท่านก็ไม่ได้ขี้หนี ไม่ได้ขี้ตะหนี ไม่ได้ขี้เหนียวบุญนะท่านผู้พันไม่ได้ตะหนีบุญ ท่านอยากได้บริวาร ท่านก็เลยชักชวนพวกเรานี้ให้มาทำบุญร่วมกัน ท่านทำซุ้มประตูสวยงาม ท่านก็อยากให้พวกเรานั้นมาเป็นบริวาร ก็เลยได้ชักชวนเชิญชวนคนโน้นจะมาบริจาคมากน้อยบ้าง ไม่ได้ว่า นี่แหละถือว่าเป็นผู้ไม่ได้อิ่มด้วยบุญ อุปมาเหมือนกับท่านผู้พันนี้มีเทียนหรือว่ามีตะเกียง มีเทียนอยู่เล่มหนึ่ง แสงเทียนเล่มหนึ่งนั้นก็สว่างไสวในระดับหนึ่ง แต่ท่านไม่ต้องการที่จะมีเพียงเทียนเล่มเดียว ท่านต้องการที่จะ